ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาสวดมนต์คาถาจักรพรรดินะครับ คาถาจักรพรรดินะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะครับ สวดให้ได้นะครับ วันหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็เก้าจบนะครับ หรือบางท่านก็ร้อยแปดจบนะครับ อานิสงส์ค่อนข้างที่จะครอบคลุมหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากนิดนึงนะครับ สาธุครับ